สวัสดีค่ะทุกๆคนเป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้รถมาชุดเดิมนะคะที่รถได้พูด Super Thanks ไปเนาะวันนี้รถจะมาแชร์ข่าวสารในการทุจริตเนาะปังได้ก็ดับได้นะคะอันนี้เป็นของคนใหม่นะคะที่ รถได้เจอมาเนาะรถก็จะมาเล่ามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะที่ใครกำลังจะทำอยู่นะคะให้คุณหยุดนะก่อนจะเข้าไปรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่า ผู้หญิงไทยคนนี้อยู่อีกประเทศหนึ่งนะคะอ่าเขาก็เป็นเมียของคนลาวนะอ่าแล้วทีเนี้ยเขาก็อยู่อีกประเทศหนึ่ง พอเขาทำช่องนะคะ เขาก็ได้ contact กับเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละค่ะทั่วๆนะคะมาดามมั่งอะไรมั่งคนไทยในประเทศไทยมั่งอย่างเงี้ยนะคะอ่าก็เป็นเพื่อนกันก็คุยกันหลังไมค์มั่งอะไรมั่งนะคะเวลาเขาขึ้นไลฟ์นะเขาก็จะเกณฑ์เพื่อนๆนะคะเหมือนบังคับอ่ะให้เพื่อนๆเนี้ยไป support เขาในการไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีอ่า account ของเขาเองอย่างเงี้ยประมาณหก account นะคะเขาก็จะ เปิด run ของเขาไว้ด้วยแล้วก็ support เขาไว้ด้วยเวลาเขาไลฟ์เขาจะชอบขึ้นไลฟ์ทุกวันนะคะอ่าตัวเนี้ยแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า อ่าเขาเนี่ย ต้องการให้เพื่อนๆอะไปหาเขาเวลาเขาขึ้นไลฟ์อย่างเงี้ยเขาก็จะส่งลิงก์มาให้กับเพื่อนๆทุกคนไป support เขานะพอ เพื่อนคนไหนไม่ไปเขาก็จะขึ้นทำคลิปด่าเลยนะคะเขาก็จะนั่งด่าในไลฟ์นะคะอ่าถ้าเพื่อนคนไหนไม่ไปนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นเห็นเพื่อนว่าเอ้ยเพื่อนอยู่ในต่างแดนนะเพื่อนเวลามันไม่เท่ากันนะเออเพื่อนจะ ตื่นขึ้นมาตีสองตีสามมา support ให้คุณไม่ได้อย่างเงี้ยเขาไม่ได้คิดนะคะเออเพื่อนมีลูกมีลูกที่ต้องเลี้ยงมีลูกน้อยที่ต้องดูเขาไม่ได้คิดนะคะเขาคิดว่าเขาจะต้องได้นะคะคือตัวนี้เนาะพอผลสุดท้ายนะคะมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาพอเขาผ่านการสร้างรายได้นะคะอ่าแล้วเขาก็ไปยุให้คนโน้นมาทะเลาะกันทีคนนี้มาทะเลาะกันทีพอเขาผ่านการสร้างรายได้นะทุกคน เขาก็ทำคลิปด่าเพื่อนๆนะคะที่คนไหนไป support เขาคนไหนไม่ไป support เขาก็โดนด่าในคลิปนะคะทำคลิปขึ้นด่าเพื่อนนะคะแล้ว เพื่อนบางคนเขาไม่พอใจนะคะคุณรู้หน้าไม่รู้ใจใช่ไหมทุกคนแล้วทีเนี้ยเขาก็ทำการกดรายงานค่ะคุณทำอะไรไม่มั่งนะคะคุณไปบอกอะไรเพื่อนมั่งนะคะเขาก็ทำการกดรายงานช่องของคุณเนาะอ่าตัวนี้คุณไม่มีทางรู้นะคะอ่าพอ YouTube ตรวจสอบนะคะช่องของคุณผ่าน พอช่องของคุณผ่านโฆษณาเข้าแค่นั้นล่ะทุกคนนะคะเขาก็ทำคลิปนะคะ ไล่ด่าเพื่อนๆทุกคนที่มา support เขาอยู่ข้างหลังนะคะ บางทีเพื่อนๆไม่มีเวลาที่จะไปหาเขาไปดูคลิปเขา เขาก็นั่งทำคลิปด่า นั่งทำไลฟ์ด่านะคะทุกคน แล้วเพื่อนๆหลายคนไม่พอใจมาก เขาก็เกิดอาการโมโห ก็เลยจับกลุ่มเพื่อที่จะ ไป report เขาอ่ะพอไป report เขานะคะ ขนาดที่เขาแบบ จะได้ PIN นะคะ เก็บเหรียญนะ แล้วตัวเนี้ยเขาก็ยังใช้ช่องดันของเขานะคะหกช่องเนี้ย เพื่อปั่นวิวนะคะทุกคนเพื่อให้เขาได้ PIN นะอ่าเพื่อให้เขาได้ PIN พอเขาได้ PIN นะทุกคน ได้อาทิตย์เดียวนะ เขาก็บอกว่าเขาผ่านการสร้างรายได้แล้วเห็นไหมเขาทำแบบนี้เขาทำแบบนี้นะคือแบบทำคลิปแบบทุจริต โชว์เพื่อนๆว่าตัวเองได้แบบนี้ตัวเองได้แบบนี้ให้ไปทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเพื่อนๆก็ลุมกันเลยค่ะ รายงานเขาเพราะว่าเขาได้ดีแล้วเขาถีบหัวส่งเพื่อนเขาไม่กลับไปดูเพื่อนเขาไม่กลับไปรันให้เพื่อนเพื่อนขึ้นไลฟ์เขาก็ไม่ไปเขาก็ไปด่านะคะไปด่าเสร็จแล้วเขาก็ออกอย่างเงี้ยเนาะอ่า ก็เกิดการโมโหนะคะอ่าคนประเภทนี้อย่าคบนะคะถ้าคุณเห็นเนาะแล้วทีเนี้ย พอ YouTube ทำการตรวจสอบ YouTube ได้ดึงโฆษณาเขาออก YouTube ส่งข้อความมาบอกเขาว่า คุณ มีการแจ้งความเราจะถอนโฆษณาคุณออกแล้วเราจะระงับหมายเลขพินคุณ ตัวนี้ไม่ให้คุณสร้างรายได้หลังจากสามสิบวันถ้าเราตรวจสอบแล้วว่าคุณบริสุทธิ์ คุณจะได้รับพินคืน คุณจะได้รับโฆษณาคืนตัวนี้นะคะอ่าพอตรวจสอบไปแล้วนะ YouTube ตรวจสอบ แค่อาทิตย์เดียวนะทุกคน YouTube ส่งข้อความมาแจ้งเขาบอกว่า ยูผิด อ่าปั่นวิวตัวเองขณะที่เปิดสร้างรายได้ อ่าขณะที่คุณเก็บพิน คุณอ่าไม่บริสุทธิ์นะคะก็คือช่องไม่บริสุทธิ์อ่ะนะอ่าช่องดำช่องเทานะคะเราจะทำการถอดถอนโฆษณาคุณออกถอดถอนพินคุณออกแล้วก็ทำการลบช่องของคุณรู้ไหมเขาก็มานั่งไลฟ์นะ อ่าแล้วก็ร้องไห้อยู่ในคลิปนะคะ แล้วก็บอกว่าเขาน่ะผิดจริงก่อนที่ว่า YouTube จะลบช่องเขาออกนะคะ YouTube ไม่แคร์ค่ะ YouTube ลบช่องออกนะคะอ่าหลังจากเขาขึ้นไลฟ์ได้วันเดียว YouTube ก็ลบช่องออกเลยนะอ่าไม่ให้เขาได้ดำเนินการกันต่อไปเสร็จนะคะ เขาก็ไปเปิดช่องใหม่ ก็ใช้ชื่อเดิมเขานะคะอ่า ใช้เมลใหม่ในการเปิดช่อง YouTube ก็ไม่ให้เขานะคะถึงคุณจะได้ สี่พัน ถึงคุณจะได้คนติดตาม YouTube ก็ไม่ให้เขานะคะ ไม่ให้เขาผ่านเนาะ YouTube บอกว่าคุณผิดกฎนะคะอ่าซึ่งเมลเดิมช่องเดิมของคุณคุณได้ผิดกฎนะเราไม่สามารถที่จะให้คุณผ่านการสร้างรายได้ได้แล้วทีเนี้ยเขาก็ไป อ่า ใช้อีเมล ลูกก็กวนนะคะ ไปใช้อีเมลของสามีนะ ไปใช้อีเมลของสามีก็ไม่ผ่านนะคะ เพราะเขาตรวจสอบแล้วว่าเป็น Wi-Fi เส้นเดียวกันนะ บางคลิปที่เขาโหลดลงอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตสามีไง ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเครื่องซิมสามี เขาใช้ Wi-Fi ที่บ้าน เขาตรวจสอบว่ามันเป็น Wi-Fi เส้นเดียวกัน พอครบ สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน คนติดตาม เขาก็ไม่ผ่าน เขาร้องไห้หนักเลยทุกคน แล้วเขาออกมาสารภาพ เขาออกมาสารภาพ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะหยุดที่จะรายงานเขา หยุดที่จะ report เขา เพราะว่าเขายอมรับว่าเขาผิดจริงๆ เขายอมรับว่าเขาทำกับ อ่า เพื่อนๆอ่ะเขาผิดจริงๆ แล้ว เพื่อนๆไม่ให้อภัยเขาเลยนะทุกคน คือโรสอยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ว่ารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ คุณอย่าไปนี่เขา ในเมื่อเขาช่วยคุณอ่ะ คุณอย่าเป็นงู อ่า ที่แบบแว้งเข้ามากัดเขาเนาะ เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าเขาช่วยคุณอ่ะ เขาช่วยคุณด้วยความจริงใจ แล้วเขาแนะนำคุณไปอ่ะ เขาแนะนำด้วยความจริงใจ แล้วพอคุณอยากได้อะไร เขาก็ให้คุณ เขาก็ยื่นให้คุณ แล้วพอคุณแบบผ่านแล้ว หวังจะถีบหัวเขาส่ง หวังจะเยาะเย้ยเขา หวังจะ อ่า จะทำให้เขาแบบ อัปรีเสียหายตัวนี้นะคะ มันไม่เป็นผลประโยชน์กับคุณเลยนะคะ ยังมีการมาทำคลิปไลฟ์ด่าเขานะคะ ตรงนี้เนาะ ลูกก็อ้อนนะคะ แบบนี้แหละค่ะ รถถึงไม่มีโอกาสได้ทำคลิปเนาะ แล้วตรงนี้นะคะ รถก็ฝากกับทุกคนไว้ด้วยเนาะ เป็นอุทาหรณ์นะคะ อ่า ถ้าใคร กำลังทำแบบนี้ให้คุณหยุดทำนะคะ อ่า เพื่อนที่อยู่ในโลกโซเชียลอ่ะ เขาก็มาด้วยใจเต็มร้อยทุกคนนั่นแหละค่ะ อยู่ที่ว่า ใครจะทำอะไรกับเขาตรงนั้นนั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้ ให้โรสด้วยนะคะ ลูกก็เล่นใหม่แล้วนะคะ ทุกคนอยู่ไม่ได้แล้วต้องไปแล้วนะคะ โดดเวทีแล้วเนาะ bye bye นะคะ ทุกคน bye bye นะคะ ถ้ารถผิดพลาดยังไง ลูกอะไรยังไง เสียงรถก็ขออภัยด้วยนะคะ bye bye ค่ะ